สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสนี้เรามาพบกับทัวร์นะครับ ทัวร์กำลังจะเดินทางไป ลาวตอนกลางนะครับ แล้วก็ไปเวียดนามตอนกลางนะครับ อันนี้เป็นคณะของวัยรุ่นนะ รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะดูกันหน้านะครับ ดูลายตีนกานะ นับได้วัยรุ่นอายุประมาณ 13-14 นะ ตีนกามี4เส้นเองครับ อันนี้บนคณะของทัวร์นะ เดี๋ยวมาชมเส้นทางกันว่าเรากำลังเดินทางไปเส้นทางไหนของจังหวัดอะไรนะครับ
นะเงินนะฮะ
ครับตอนนี้ ทุกท่านนะครับกำลังเดินอยู่
ที่เวียดนามครับ ทั้งลาวทั้งเวียดนามสามจุดนี้ครับ
บนเส้นทางจากจังหวัด
รับเงินไทย
อุบลราชธานี
ซื้อขาย เงินไทยใช้ได้
ผ่าน
แต่มาเวียดนามแล้วครับก็ขอให้มีเงินเวียดนามติดตัวไปนิดหนึ่ง
อำเภอ ตาลสุมนะครับ
นอกจากสถานที่เราไปเที่ยวนะครับ
อำเภอตาลสุมแล้วก็จะไป
เราต้องใช้เงิ นไทยช้อปปิ้งต่างๆ
ข้าม
แต่ว่า
นะครับข้ามไปที่
ถึง เวลาเข้าโรงแรมเช็คอินโรงแรมแล้วอยากเดินข้างนอกอยากดื่มเบียร์อยากเห็นของสวยๆอยู่รอบๆโรงแรมอยากนั่งดื่มอันนี้ต้องใช้เงินเวียดนามเตรียมพร้อมมาตลอดเส้นทาง
ประเทศลาวนะครับ การประกอบอาชีพของอำเภอตาลสุมก็เป็น
เพราะผมรู้แล้วถ้าท่านแลกถุง ตอนนี้นะครับ
นาปีนะครับ
ตอนนี้ที่ท่านแลกมาเยอะครับใช้ไม่หมดแลกคืนมันลำบากเงินเวียดนามนะเดี๋ยวผมขอแชร์วิธีการ
ครับข้างหน้าก็จะเป็นเขื่อนสิรินธรและก็ช่องเม็กนะ
ที่เงินเวียดนามนิดนึง นะ แบงค์ที่แบงค์เป็นกระดาษนี่นะเดี๋ยวส่วนแบงค์เป็นพลาสติกเหมือนแบงค์50 บาทไทยสมัยก่อนเลยจะเป็นแบบนี้
ที่พูนมังสาหารตาลสุม
แบงค์ที่ผมถือ
ครับเราก็จะมุ่ง
เพราะเลขศูนย์มันเยอะเกินไป
ไปด่านช่องเม็กนะครับ
ฉะนั้นถ้าบางร้านขายของที่เวียดนามครับถ้าเขียนเป็นเวียดนามđồngครับเขาว่า
ช่องเม็ก
ชากาแฟครับควรจะเป็นกาแฟ 3 in 1 นะถ้าซื้อกาแฟของธรรีมดาทั่วๆไปครับจะเป็น
ก็ม
3 in 1 G7
ป่านะครับมีป่าซึ่ง
นะ G7 นะ
มีเป็น ช่วงๆ
G7 นะครับ
ป่านี้จะเป็นป่าธรรมชาตินะ
กล่องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณครับไม่เกิน80 บาทไทย
ไม้ธรรมชาติ
21 ซอง นอกอาราบิก้าหรือโรบัสต้านะครับไม่เกี่ยวมันตรงที่การผสม
อันนี้เป็นป่าธรรมชาติเพราะมันมีไม้ ทะลอกนะครับมีไม้ทะลอกไม้ยางไม้ยางแดง
นะมันอร่อยตรงที่การผสม นะแล้วก็ต้องมี นะ ถ้าเป็นนะฮะมันจะอร่อย
มีต้นจิกต้นกระโดน
ตัวเหลืองก็โคเหมือนเนี่ยเรากวนมาเหมือนกันมันรับรองนะครับปกติ แล้วแต่ละร้านก็จะมีชื่อของร้าน แล้วก็สูตรของเขาไม่เหมือนกันเขาจะมีแต่ละร้านก็จะมีแต่ละสูตร นะพอเขารู้เองคือว่าเขาทุกการผสมอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ก็อันนี้เท่าไหร่ นะอันนี้จะได้ข้อกาแฟแล้วเราต้องดูก่อนชิมก่อนนะสนใจนะซื้อ
ก็ยุติตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดี
นะอันนี้ผมแนะนำแบบ